นะครับเดี๋ยวผมหลับตาดูว่าวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันยี่สิบห้าอะไรจะเกิดขึ้น กับรัฐบาลชุดนี้กับ คุณแพทองธารเนาะเดี๋ยวผมหลับตาดู อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเรื่องว่า เดือนอะไรที่คุณแพทองธารจะไม่สบาย จำได้ไหม จะเข้าโรงพยาบาล นั่นก็คือเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาไม่สบายอย่างรุนแรงเนาะเป็นไข้เนาะ นี่คือเล่าให้ฟังไปดูคำทำนายได้เนาะ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือเอาพูดถึงรัฐบาลก่อน ตามหลักเนี่ยเขาบอกว่าจะยื้อได้ไม่นาน จะถูก บุคคลสำคัญ แล้วก็ถูก ผู้มีอำนาจที่เป็น ถือกฎหมายเนาะภายในสี่สิบห้าวันผมให้ยาวสามสิบห้าวันสี่สิบห้าวันคือเลขที่มันแรงที่สุดคือห้ากับเจ็ด วันที่ห้าวันที่เจ็ดวันที่สิบห้าวันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด วันที่สามเอ่อสามห้าไม่มีละแต่มีอีกวันหนึ่งที่สำคัญคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีแค่วันเดียวที่แทรกเข้ามาเนาะห้า เจ็ด สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดแล้วก็สาม สามห้าไอ้ไม่มีสามห้าละหมดละ ที่จะพูดคือนี่คือคำทำนายนะ นั่นคือวันสำคัญ นี่คือวันสำคัญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะจริงๆแล้วผมเคยพูดเรื่องวันไปแล้วเนาะนั่นมันเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องของรัฐบาล เรื่องของรัฐมนตรีถ้าใครดูเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วก็ยังพูดอยู่เลย ก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นในวันนี้นะ รัฐมนตรีออก ซึ่งไม่มีใครจะเชื่อเลย แล้วก็ผมพูดเรื่องสวตอนนั้น ตอนนี้ก็เกิดขึ้นทุกอย่าง ไม่ได้มาทวงความแม่นยำเนาะแต่ มาดูมาฟังเหมือนเราฟังข่าวเพื่อการความบันเทิงก็ได้ อย่าลืมนะครับผมเป็นหมอดูแกน <laughs> อ่ะ ที่ผมพูดนี่ก็คือผมหลับตาเห็นภายในสามสิบห้าวัน ไม่เกินสี่สิบห้าวัน เลขเสร็จสามห้าสี่ห้ามันเขาเรียกว่าสามห้าสี่ห้าแต่เลขของมันเลขวันที่ที่แรง สำหรับรัฐบาล ก็คือห้าเจ็ด วันที่ห้าวันที่เจ็ดวันที่สิบห้าวันที่สิบเจ็ดแล้วก็มีแซมแค่วันเดียวคือวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดแค่นี้นี่คือวันมหาวิปโยค แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ จะยื้อไปไม่ถึง จริงๆแล้วมีคำทำนายเก่าด้วยว่าเดือนห้าระหว่างเดือนพฤษภาถึงมิกรกฎาเป็นเดือน เขาเรียกว่าสิ้นสุด ของพรรคการเมืองของรัฐบาลแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าผมให้เวลาไม่เกินสามสิบห้าวันถึงสี่สิบห้าวัน นั่นคือการหลับตาดูเนาะ เพราะว่าจะมีเรื่องของผู้ถือกฎหมายเนาะ แล้วก็ผู้มีอำนาจเป็นคนจัดการ อ่ะ เดี๋ยวผมหลับตานิดนึง อย่าลืมนะ มีคำทำนายเยอะกว่านี้นะ ลองไปดูนะ ที่ผมพูดว่าจะมีบุคคลสำคัญอะไรบางอย่าง ไปฟังแล้วกัน ผมมีพูดไว้ พูดแค่นี้พอ สรุปก็คือ เราจะเห็น คนจำนวนหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เออ มันมาถึงละ แต่อย่าลืมนะ เรื่องสงครามอะไรผมทำนายไว้หมดแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะมีปัญหาเรื่อง เขต เพราะระหว่างไทยเขมร เรื่องของเขตปักปัน เรื่องเกาะกูด ผมเคยพูดไปก่อนหน้าที่จะเรื่องมันเกิดเนาะ แต่อันนี้คือจะเล่าให้ฟังว่า มันจะนำไปสู่อะไร คำทำนายไว้หมดแล้ว อย่าลืมนะครับ แล้วก็ปิดด่านไปแล้วเนาะ อย่าลืมนะครับ ผมเป็นหมอดูโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ถ้าเชื่อก็รับฟังได้ ถ้าไม่เชื่อก็ เอ่อ เลื่อนผ่านได้ กดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบนะครับ อ่ะ อีกนิดนึงนะ เห็นอะไรนิดนึง ก่อนที่จะปิดเนาะ ปิดหมายถึงว่ายุบหรือว่าเลิกลากัน เราจะไม่มีพรรคการเมือง เราจะไม่มีรัฐบาลแล้วเนี่ยนะ จะมีบุคคลมาแทนที่หนึ่งคนก่อน เขาเรียกว่า ตัวตายตัวแทนแป๊บหนึ่ง นะครับ แต่จะมีบุคคลสำคัญไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เป็นบุคคลที่สำคัญที่เราอยากให้อยู่ แต่เขาไม่อยู่ เออ อย่างนี้ละกัน ผมพูดมากไม่ได้เนาะ ไปดูคำทำนายเก่าได้ มันจะเกิดขึ้นละ ภายใน สามสิบห้า วันถึง สี่สิบห้า วันนะครับ วันนี้ผมหมอแกนต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ